<laughs> หัวเป็นไรน่ะ อาอาอู อีโอ อาอาอู <laughs> ตะคริวกิน เออ วันนี้อากาศร้อนนะ นะ ว่าไหม วันนี้อากาศร้อน สวัสดีทุกคน ยืดขาก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี
เรียนคุณลูกค้าทุกท่านสวัสดีครับ อีก 10 นาทีจะถึงเวลาปิดทำการของยิม
โอ้
ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการในวันนี้และอย่าลืมตรวจสอบทรัพย์สินของท่านก่อนออกจากยิมด้วยนะครับ
แต่ก็ดีนะยังได้นั่งให้หายเหนื่อย
ขอบคุณครับ
ยิมจะปิดแล้วทุกคน อีก10 นาที เราเป็นคนที่แบบยืดขาอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าให้หลังตรงอะไม่ได้ ไม่รู้คนอื่นเป็นไหม
เรียน
มันจะเมื่อยหน้าขา
สวัสดีลูกค้าทุกท่านสวัสดีครับ อีก 10 นาทีจะถึงเวลาปิดทำการของยิม ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการในวันนี้ และอย่าลืมตรวจสอบทรัพย์สินของท่านก่อนออกจากยิมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เนี่ยเวลาทำอย่างเงี้ยขาตรงๆอย่างงี้ใช่ไหม นั่งให้ยืดตรงหลังตรงอะไม่ได้ มันจะไปข้างหลัง จะชอบนั่งแล้วเอามือค้ำอย่างเงี้ย จะสบายกว่า อ๋อปิดพัดลมละ ยิมจะปิดแล้วทุกคน เขาไล่ปิดพัดลมละ โอ้ย อีก5 นาที งั้นเรายืดขาก่อนวันนี้นะคะวันนี้มาเดินลู่ไป1 ชั่วโมงไม่ได้เวทนะคะเพราะว่า ร่างกายแบบ เป็น วันนั้นของผู้หญิงนะเธอฉันก็เลยไม่ได้ยกของหนักนะคะเมื่อวานเล่นแขนไปแล้วนิดหน่อยเดี๋ยว ค่อยเก็บร่างไว้เล่นขาพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้มาเจอกันนะ ถ้ายืดไปเลยใช่ไหมต้องยืดหลัง แล้วก็ค่อยๆกดค่อยๆกดลงมาอย่างเงี้ยโอ๊ยตึงมาก บางทีเราเล่นเวทใช่ไหมเรามีกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องยืดร่างกายด้วยค่ะทุกคน เพราะนานๆไปอ่ะ มันจะตึงเหมือนสมมุติถ้าเราเล่นแขนไปเรื่อยๆใช่ไหมไหล่จะตึงหลังจะตึงมันจะแบบถูหลังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ พยายามทุกครั้งที่เล่นกีฬาไม่ว่าประเภทอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่าลืม ยืดร่างกายหลังเล่นกีฬาด้วย ยืดตอนก่อนร่างยืดก่อนออกกำลังกายมันก็ดีนะคะพอเราเหงื่อออกเขาเรียกอุณหภูมิมันสูงขึ้นมันเริ่มร้อนขึ้นอะ เอ็นเอยเส้นเลือดเอยข้อต่อเอยมันก็จะคลายแล้วก็เวลาเล่น มันก็จะไม่บาดเจ็บ หรือเวลาเราแบบเดินเดินเดินเหมือนกล้วยเนี่ยสมัยก่อนเราเต้นเนาะใส่บนส้นสูงแล้วเราแบบเป็นบางคนที่เขาแบบพลิกแบบตกล่องไม้อะบนเวทีอย่างเงี้ยบางคนก็พลิกแล้วขาพลิกไปเลยใช่ไหมแต่ถ้าเราได้ยืดข้อต่อเส้นเอ็นร่างกายของเราเนี่ยให้เลือดมันสูบฉีดให้อะไรมันยืดหยุ่นดีอะค่ะพอเราพลิกแล้วแบบมันยังแบบ กลับมาได้แบบไม่บาดเจ็บอะไรเงี้ยกันร่างกายเราบาดเจ็บเนาะ เหมือนอย่างเงี้ย ก็ยืดไว้แล้วก็เหมือนผู้หญิงบางคนชอบนั่งไขว่ห้าง เราก็พยายามจะคลายบางส่วนที่เป็นแบบข้อต่อสะโพกไอ้ช่วงที่เป็นช่วงเชื่อมขาหนีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราใช้กล้ามเนื้อขาเยอะเนาะมันก็จะตึงนะคะ เราก็ยืดได้บางคนตัวอ่อนยืดบ่อยๆเหมือนบางคนอย่างเงี้ยเอาหลังก้มลงมาใช่ไหมยืดมันก็ง่ายแต่ถ้าจะให้ถูกอ่ะต้องทำหลังตรงๆต้องยืดอกแล้วก็ค่อยๆลงไปแต่มันจะแบบจะตึงมาก โอ้ พอละตึง เราก็มีท่านี้ไว้สำหรับแบบผู้หญิงไขว่ห้างชอบนั่งไขว่ห้างอะนะ เอาขาไว้อย่างนี้แล้วก็ยืดตัวให้ตรงอย่างนี้ แล้วก็เอามือสอด แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ อืม ที่ตัวติดโอ๊ย มันจะตึงตรงนี้มันจะตึงตรงช่วงเนี้ย เวลาผู้หญิงนั่งไขว่ห้างบ่อยๆมันเขาเรียกไว้ยืดสะโพกอะ ต้องทำตัวตรงๆนี่แค่นั่งตัวตรงๆเนี่ยยังไม่ได้เลยนั่งตัวตรงๆยังตึงเลยตึงขาด้าน เขาเรียกอะไรสะโพก แต่อันนี้เราต้อง ตรงตัวตรงๆแล้วก็ดึงมันเข้ามาด้วยโอ้ เมื่อยดี ไว้ไปลองทำดูนะ ดีนะ ได้ยืด ยืดหลังหน่อยยืดแขน โอ้ ยืดคอหน่อย ยืดคอเวลายืดคอก็ ทุกคนก็เอามือสอดไว้ที่ตูดอย่างนี้ใครเป็นออฟฟิศซินโดรมอะไรก็ยืดได้นะคะเวลาเรานั่งเก้าอี้ใช่ไหมเรานั่งทั้งวันเราไม่ค่อยได้เดินก็พยายามยืดตรงนี้ เอามือสอดเข้าไปแล้วก็ใช้อีกมือหนึ่งดึง ให้ ร่างกายมันได้ยืด แล้วก็ก้มแบบ45ตรงนี้ก็จะ ใครที่แบบตึงๆ
ยิมสุขาภิบาล5สวัสดีนะคะขณะนี้ถึงเวลาปิดทำการของยิมขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการในวันนี้
โอ้หมดเวลาแล้วลืม โอ้ยขอบคุณค่ะสวัสดีพีทพามนาโอ้ย เธอพีท
ยิมสุขาภิบาล5สวัสดีนะคะ
พอเธอมาแป๊บเดียวคนดูเป็นร้อยเลยเธอจ๋าว่าเธอให้ของขวัญฉันน่ะ
ใช้บริการในวันนี้
ฉันอยากจะไลฟ์สดแต่ว่ายิมจะปิดแล้วเธออีก3 นาทีดูสิ มา วันไหนเธอมายิมกับฉันดีกว่าเดี๋ยวจะพามายิมคนจะต้องกรี๊ดแตกแน่นอนอุ๊ย ไป160กว่าแล้วว่าขอขอบคุณของขวัญจากคุณพีชพามนาด้วยค่ะ ยืดคอเอามือสอดเข้าไปที่ตูดแล้วก็มายืดคอเธอผู้ชายลืม เนี่ยเดี๋ยวจะชวนผู้ชายไปเที่ยวสงขลาไปเที่ยวกับพี่ไหม โอ้ยเข็ด <laughs> เมษาไปเที่ยวสงขลากันพีท ยิมปิดแล้วยิมปิดไปย่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ออนด้วยโอ้ยวันนี้คนดังมาดูเต็มเลยทั้งพีทพามานาแล้วก็หนังอ้นกวีศรีวิชัยด้วยนะคะสวัสดีนะคะอยากไปหาพี่ออนจังแต่ว่าเครถไม่เป็น เดี๋ยวดูผู้จัดการก่อนว่าเขาอยู่บ้านถึงวันไหนนัดกับพี่ออนไว้แล้วว่าเมษาผู้ชายมีใครบ้างคะ1แล้วพี่ไอ2พี่ไอ3พี่ไอ4 <laughs> มีน้องที่ยิม มีบ๊อบมีเจดมีน้องเฟียสมีน้องเจมเป็นน้องหมดเลยเธอน่ารักมาก แล้วก็มีน้องหนึ่งด้วย แล้วก็มีคนหนึ่งชื่อโอ๊ต เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปหรือเปล่า แล้วก็มีเต้ยคนหนึ่งเป็นแบบเป็นเชฟที่เขาทำ <laughs> เคบับอร่อยมาก ทำอยู่ที่จตุจักรอร่อยสุด ไปกินวันเกิดเขา กินเคบับคนเดียว2ชิ้นเลย แล้วก็หุ่นนางล่ำด้วยแซ่บ5 ทุ่มแล้วจ้า บ้านกล้วยอยู่แค่วัดเลียบไม่ วัดเลียบที่ไหนคะ ไม่ใช่นะคะ บ้านกล้วยอยู่ทุ่งลุง ออกกำลังกายดึกจังใช่ค่ะ คือกล้วยจะมายิมเวลานี้นะคะ นี่ยิมปิดแล้วทุกคนเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ ฉันรีบไปเดี๋ยวเขาจะได้เก็บของน้องๆจะได้กลับบ้าน พนักงานที่ยิมได้กลับบ้านนะ ฉันกำลังหาเรื่องชวนคนกรุงเทพแล้วก็ชวนเซเลบดังพีทพามานา TikToker ไปเที่ยวสงขลาดีกว่า พาไปเที่ยวบ้านเรา เพราะสงขลาของอร่อยเยอะ จริงๆ แล้วก็ค่าครองชีพไม่แพง แพงอย่างเดียวคือตั๋วเครื่องบิน โอ๊ย ไหนอะ wristband สงสัยต้องนอนยิมแล้วมั้งหา wristband ไม่เจอ <laughs> สวัสดีค่ะ ลืมอะไร
1,400 บวก 1,800
พี่ไอไม่ไป พี่ไอไป นี่ไง พีทมาด้วยเลย เดี๋ยวชวนพีทไปเที่ยว เมื่อกี้พีทมาดูไลฟ์สดแล้วก็ให้ของขวัญด้วย เมื่อกี้พีทมาดูไลฟ์สดแล้วก็ให้ของขวัญ บอกพีทว่าชวนพีทไปหาดใหญ่ช่วงเมษา มีกล้วยบอกว่ามีใครไปบ้าง มีพี่ไอ1ไป พี่ไอ2 3พี่ไอ4พี่ไอ5พี่ไอ เอาพี่กล้วยมายิมคนเดียวเหรอวันนี้ มากับผู้ชาย
อยู่ในไลฟ์เหรอ่ะพี่อยู่ในไลฟ์เหรอ่ะ
ใช่พีทอยู่ในไลฟ์ <laughs> อุ้ย อุ้ยเธอขี้อวดมากเลย
พี่ก็สักนิดนึงนะ
บอกพีทแล้วมีใครไปบ้าง ที่ไปสงขลาน่ะ
มีผู้ชายเต็มเลย
บอกพีทแล้วมีผู้ชายเมื่อกี้ list รายชื่อแล้ว มีบ๊อบ1มีเฟียส มีน้องเจม มีเจด มี1แล้วก็เหลือตูน โอ้โห สีเสื้อ โอ้โห สีเสื้อ เธอเต้นให้พีทดูหน่อยเร็วสมมติเหมือนเธอตอนเธอไปเที่ยวบาร์เกกับฉัน เธอเต้นยังไง ที่ร่อนเอวหน่อย เมลอนร่อนเมลอนเลย สงขลามีไหมแบบนี้สงขลา สงขลามีไหมแบบนี้เธอขายหน่อยสิแบบว่าสงขลามีดีอะไรอะ สงขลามีดีอะไรคะ เดี๋ยวค่อยเจอเดี๋ยวเมาให้ฟังพี่ไอบอกเดี๋ยวเจออยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้พอเสร็จจากยิมใช่ไหมผู้ชายก็จะมายืนอยู่หน้ายิมแบบนี้เธอเห็นไหม อาหารตาอาหารใจมันมีให้ดูทุกวัน อุ้ยทำไมพี่กล้วยขยันมายิมจังเลยคะอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะจ๊ะ เธอดูสิแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายฉันมันโอ้โห ผู้ชายทั้งนั้น <laughs> แรงบันดาลใจในการออกกำลังกายนะคะไปเอาไป เป็นแรงบันดาลใจดีๆได้นะ ที่สุด <laughs> สวัสดีค่ะ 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 โอ้ยกรุงเทพวันนี้ยังมีลมหน่อยกลางคืนค่อยโอเค โอเค เราลงไลฟ์แล้วดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปชิงชอง แล้วเรารอเวลากลับบ้าน วันนี้ขอบพระคุณ พีทภาวนา เซเลบชื่อดังที่เข้ามาดูในไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบคุณของขวัญน่ารักน่ารักด้วย เดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวรอฟังเพลงเพราะๆจากพีท ดมทีเดียว2อันแค่ได้ใช่ค่ะ เหมือนผู้ชายเลยเวลาหนูกินหนูก็เหมา2เลยรวบทีเดียว2 <laughs> หนูชอบเบิ้ลค่ะ ชอบเลข2ชอบเลขคู่ แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็ไปดูหนัง แล้วก็ไปฟังเพลง แล้วก็นอนอีกทีตื่น9 โมงปะล่ะ <laughs> เดี๋ยวมันจะดูลากเธอไป เดี๋ยวมันจะพาเธอไปทรมาน ไปกินข้าวไปดูหนัง ดีเลยเดี๋ยวหนังเยอะนะ แล้วก็จะมายิมก็ได้ ดี เทรนเนอร์ก็หล่อทีเนี้ย อุ๊ย ไม่เอาพูดเรื่องอะไร พูดแต่เรื่องผู้ชายอ่ะ ไม่ถนัดจริงๆนะคะ คือแบบเป็นคนชอบตามน้ำอยู่เรื่อยเลย ไปแล้วดีกว่า คิดถึงนะคะ พีช พามานา ไว้เจอกัน ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวไปชิงช่อง ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ ขอบคุณพีชพามานาด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลย ขอบคุณของขวัญน่ารัก ไว้เจอกันนะจ๊ะ โอเคเลย เจอกันค่ะ พีช จุ๊บจุ๊บ <laughs> จุ๊บจุ๊บจะทำยังไง บ๊ายบาย เสียดาย ไว้เมาส์กันนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย <laughs>